มาดูพลังงานของความรักนะคะ คุณและเขาตอนนี้ ใครรักใครมากกว่า มันเป็นแค่พลังงานรวมนะคะ แต่ว่ามันมันอาจจะเป็นพลังงานดีๆ ที่ทำให้คุณรู้จักเขามากขึ้นก็ได้ด้วยนะคะ มาดูกันว่าพี่ไพ่ของเราอยากบอกกับคุณยังไงนะ พี่หมอจะทำเป็นสองฝั่งนะคะ ของคุณอยู่ฝั่งซ้ายของเขาอยู่ฝั่งขวา เป็นพลังงานความรักของเขาที่อยากบอกคุณนะคะว่า ตอนนี้เขารักคุณมากแค่ไหน และคุณรักเขามากแค่ไหน มาดูกันค่ะ ของคุณของเขานะคะ ของคุณ ของเขาโอ้ของเขาดีมากๆเลย อ่า ออกมาสองใบ ของคุณ ของคุณเหมือน เหมือนจะกลัวนะคะ โอ้ ของเขาทั้งคลั่งรัก ทั้งรักคุณ พี่หมอว่าไม่ต้องสืบแล้วนะคะ พี่หมอเห็นว่าเขารักคุณมากๆ เขาอยากเป็นครอบครัวกับคุณ แล้วเขาก็คลั่งรักคุณจริงๆอะนะ แต่สำหรับคุณแล้วคุณกลัวน่ะ ทุกคน กลัวความรัก โอ้โห ดูพลังงานไพ่ของเขาสิ ถ้าใครดูไพ่บ่อยๆ ก็ ก็จะรู้นะคะ พลังงานนี้คือยังไงนะ อ่ะ มาดูกันเดี๋ยวพี่หมอจะเล่าให้ฟัง ของเขาคือดีมากจริงๆอ่ะ เขารักคุณมากนะ แต่สำหรับคุณคุณอาจจะเจออะไรมาหลายๆอย่างจนทำให้คุณกลัวความรักไปแล้วนะคะ ใครเข้ามาคุณก็ยังรู้สึกว่ามันใช่หรือเปล่า หลอกไหมประมาณนี้นะคะ พลังงานความรักของคุณ พี่หมอขอดูให้คุณก่อนนะ พลังงานความรักของคุณที่มีต่อเขานะคะ คือแรกๆเลย คุณนึกว่าเขาเนี่ยเข้ามาเพื่อจะมาหลอกคุณ หลอกคุณให้ให้คุณรักเขา หลอกคุณให้คุณผิดหวังเสียใจอีกหรือเปล่า คือเข้ามาเล่นกับความรู้สึกของคุณนะคุณกลัวนะคะ แต่พอเริ่มคบเริ่มคุยแล้วเริ่มเปิดใจ เริ่มเปิดใจนะ แล้วก็พี่หมอเห็นพลังงานของความเริ่มเปิดใจ แล้วก็ให้ใจเขา พลังงานของคนที่กล้ากล้ากลัวกลัว อยากเข้าหา อยากเปิดใจ อยากรู้จักเขามากกว่านี้ แต่ก็ ก็กลัว กลัวว่าตัวเองจะผิดหวัง กลัวว่าตัวเองจะรักเขามากแล้วคิดถึงเขาแล้ว มันไม่เป็นเหมือนที่คุณคิด คุณกลัวว่าคุณจะช้ำใจอีกครั้ง คุณกลัวว่าการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ คือมันเป็นอะไรที่น่ากลัวจริงๆ ในความรู้สึกของคุณนะคะ แต่ก็ไม่ได้คิดที่จะ ปิดใจ เจอคนที่ใช่คุณก็อยากรู้จัก อยากทักทาย อยากบอกเขา แต่ว่ามันจะเกิดพลังงานของคนที่กล้าๆกลัวๆนะทุกคน ไม่ได้ถึงกับปิด แต่ก็ไม่ได้กล้าที่จะเข้าหา ความรัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม พี่หมอเห็นแบบนั้น คือคุณกำลังปรับสมดุลให้กับตัวเองอยู่ในช่วงเวลานี้ อาจจะ อาจจะเจออะไรมาเยอะพอสมควร จนคุณไม่กล้าลงทุนกับความรักมากเกินไป คือกลัวน่ะ แต่พลังงานของเขา พี่หมอเห็นเขาแบบ เขารักคุณ คนคนนี้นะคะ เขาไม่ได้หลอก ในหน้าไพ่นี่คือ ถ้าเขาหลอกคือเขาจะหลอกให้คุณหลงรักเขา เพราะว่าเขาน่ะรักคุณ เออ พี่หมอเห็นแบบนั้น เพราะว่าเป็นไพ่เดวิลขึ้นมานะคะ แล้วก็ไพ่สี่ใบนี้คือดีมากๆ เขาต้องการเป็นครอบครัว แล้วก็ต้องการให้คุณเป็นคนที่เขารักแค่คนเดียวเท่านั้น ตอนนี้พี่หมอเห็นพลังงานของความรักมันล้นใจแล้วนะคะ เป็นความรักที่ดีมากๆ เป็นไพ่หนึ่งถ้วย ที่มีความรักแบบ รักจนล้นใจอ่ะ มันไม่รู้ว่าจะอธิบายออกมายังไงแล้วประมาณนี้นะคะ คือเขารักคุณมาก เป็นไพ่สองถ้วย เป็นไพ่เด็กถ้วย คือพยายามที่จะเข้าหาคุณ พยายามเข้าหาคุณมากจนเกินไปจนคุณรู้สึกกลัว ว่าเขาคนนี้เขามาหลอกคุณหรือเปล่า คุณก็พยายามที่จะเปิดใจกับเขานะ แต่คุณก็ยังมี มีการทำใจแบบ เขาเรียกว่าแบ่งรับแบ่งสู้เนาะ อืม แล้วก็ มีพลังงานของความกลัว มีความกังวล ในความสัมพันธ์นี้อยู่ ถ้าคุณกับเขาเริ่มคบเริ่มคุยนะ มันเป็นไพ่ไม้ขึ้นมานะคะ ไพ่เด็กไม้แล้วก็หนึ่งไม้ เหมือนกับว่าเพิ่งรู้จักกัน เหมือนกับว่า ยังคบกันได้ไม่นานเท่าไหร่นะคะ ก็เลยยังไม่ค่อยที่จะ รู้นิสัยใจคอกันมากสักเท่าไหร่ แต่ว่าเขาคนนี้กลับรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาแล้ว เขาอยากให้คุณเปิดใจรับเขา พลังงานความรักของคุณและเขาบอกว่า คุณ อยากเปิดใจ คุณก็อยากรู้จักกับเขา แต่คุณก็ยังกลัวอยู่ แต่สำหรับเขาแล้ว เขาเห็นคุณเป็นคนที่ ที่หนึ่ง เขาเห็นคุณเป็นคนที่เขาต้องการใช้ชีวิตอยู่ด้วย ต้องการที่อยากเป็นครอบครัว แล้วก็เขา มีใจให้คุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่หมอให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ คือมันเป็นไพ่ ครอบครัวขึ้นมาค่ะ แล้วก็เป็นไพ่หนึ่งถ้วย เขารักคุณอะแล้วก็เป็นไพ่สองถ้วย เขาเป็นคู่ของคุณ เขาคนนี้นะคะ เป็นคู่บุญคู่บารมีของคุณเลยแหละ เขาจะไม่ทำให้คุณผิดหวังเสียใจ ถ้าเขาจะหลอกคุณก็คือหลอกให้คุณหลงรักเขา เพราะว่าเขารักคุณแค่นั้นแหละค่ะ